ていたはずなのに I love you 嫌われたくなくて言えなかった気持ち、今もこの胸の奥 I love you。
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับจากผม JTH Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอะไร วันนี้มารีวิว mod week เจ็ดนั่นเอง ก็คือแทงแมนนั่นเองนะฮะ ก็อยู่ week ที่สามนะครับผม สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมปรับ hard ไปเลย แล้วเริ่มเล่นกันเลย มาแล้วนะครับแทงแมน เพลงเอ๋อนะฮะ ชิวๆนะฮะ มา
Three, two, one, go!
โอเค พอได้ เพลงมันมากนะฮะ จุ จะจะ จะจะจะ โอ้พลาดตัวเอง ไม่เป็นไรฮะ โอเค เพลงสุดท้ายนั่นก็คือ แต่ว่าตัวละครไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ ยังไม่มีโมเดลนะฮะ แต่เพลงมีนะฮะ เออ very good.
ก็เป็นไงกันบ้างกับ mod ในวันนี้นะครับ ก็ ถ้า week เจ็ดแบบตัวเต็มในมือถือมาจริงๆเดี๋ยวผมจะลองเล่นนะฮะ ถ้ายิ่งมี cutscene ยิ่งจะดีเลยนะฮะผมก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้
ฉันจะไม่ยอมแพ้อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป
บาย
ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้